สวัสดีค่ะ แม่กล้วยลภัสสรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภาวดี เสนพันธ์ค่ะ
แม่กล้วยลภัสสรเนาะก็เป็นอันตั้งกลุ่มค่ะ ตั้งกลุ่มแปรรูปผ้าไทยค่ะ ก็มีผ้าไทยเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือค่ะ แล้วก็เป็นผ้าแพรผ้าขาวม้าค่ะ จากกลุ่มแม่บ้านเฮาผ้าไทยเนาะค่ะวันนี้ก็สิมาแนะนำค่ะผ้าถุงค่ะลายขอค่ะ เป็นสิ้นขั้นลายขอหัวใจนะคะอันนี้ อันลายเพิ่นกำลังฮิตเนาะค่ะเนาะลายฟ้าหญิงค่ะ เป็นลายขอหัวใจขั้นค่ะ แล้วก็มีมีอีกหลายอย่างค่ะ ลายขั้นก็มีหลายสีด้วยค่ะเด้อ แล้วก็มีอันนี้เป็น มัดหมี่ทอมือค่ะ เป็นสองสีสามสีค่ะอันนี้ อันนี้เป็นสามสีเป็นของกลุ่ม แม่บ้านอยู่นี่แหละค่ะ ทอมือมัดหมี่ค่ะทำเองค่ะต่ำต่ำมือค่ะ แล้วก็มีหลายสีค่ะ มีสีน้ำตาล แล้วก็ อันนี้เป็นสีทองค่ะ อันนี้ก็สามสีคือกันเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เป็นสามสีค่ะ สามสีทอมือมัด ต่ำกับกลุ่มแม่บ้านนี่คือกันค่ะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นลายขอลายขอพระราชทาน อันนี้เป็นลายของามเลยค่ะ อันนี้เป็นย้อมคามค่ะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมคาม ลายขอพระราชทานมาอันนี้ค่ะ แล้วก็มีมีผ้าขาวม้าค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะต่ำทอมือเองคือกันค่ะ ก็มีแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายสวยงามค่ะทางลูกค้า แล้วก็มีแปรรูปมาเป็นหมอนค่ะ เป็นหมอน อันนี้เขาแปรรูปออกมาผ้าที่เหลือจากการตัดเสื้อเศษใหญ่เศษน้อยแน่ก็มาเฮ็ดหมอนค่ะ อันนี้ก็หมอนคือกันค่ะ อันนี้เรือลายแน่ก็ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นผ้าที่เป็นผ้าลายน้ำค่ะ อันนี้เป็นผ้าต่ำลายน้ำผ้านี่คือกัน ตัดรูปออกมาแล้ว อันนี้ตัดออกมานะคะก็สิใส่ผ้ากาวพร้อมค่ะด้านในค่ะ ใส่ผ้ากาวเพื่อความแน่นสวยงามรีดสวยรีดงามค่ะ อันนี้คือการค่ะเป็นกระโปรงทรงเอหางปลาค่ะ อัดผ้ากาวค่ะ ติดโบเพื่อความสวยงามทันสมัยแบบใหม่นะคะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งสินค้าข้างในนะคะ ที่ตัดแบบว่ามีสินค้าอย่างแน่ค่ะ เชิญค่ะ อันนี้เป็นผ้าแพรค่ะ เป็นผ้าขม้าค่ะ ต่ำทอมือเป็นผ้าฝ้ายคือกันค่ะ กว้าง กว้างแปดสิบเซนยาวสองเมตรเลยค่ะเด้ออันนี้คือกันเลยค่ะ มีหลายสีหลายลายค่ะทำจากกลุ่มแม่บ้านนี้คือกัน
เลยค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนการตัดเย็บแปรรูปออกมาค่ะ อันนี้เป็นเสื้อที่การเย็บออกมาแล้วก็มีกระใส่ ผ้ากาวสับในคือกันค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนของการตัดเย็บเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อแขนสูท ลายขอคือกันค่ะ อันนี้คือขั้นตอนกำลังตัดเย็บค่ะ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วเหลือเข่าโป๊กค่ะ มีเจาะกระเป๋าหน้าค่ะ เจาะเจาะกระเป๋า เจาะกระเป๋าอย่างดีแล้วก็แหวกแหวกข้างหลังค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แหกยิบยิบไว้อยู่เนี่ยค่ะบ่ทันได้แหวกออกซ้ำเลยค่ะ นี่คือกระแหวกออกค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแหวกหลังแบบนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะก็ใช้เวลาการเย็บหนึ่งวันค่ะ เสื้อตัวนี้ค่ะ ไม่มีซับในมีอัดผ้ากาวอย่างเดียวค่ะ อันนี้ค่ะ อัดผ้ากาวใช้เวลาการเย็บ มือหนึ่งพุนละค่ะจังแล้วค่ะ มีกระเป๋าข้างนำเด้อค่ะเนี่ย ขอฝากกลุ่มเด้อค่ะเด้อกลุ่มแปรรูปผ้าไทยบ้านโพนทองค่ะ อยู่บ้านเลขที่สามสิบหมู่หนึ่งตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมเด้อค่ะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์แปดสองค่ะ หกสามหก เก้าสามสองแปดค่ะ ใครสนใจอย่างค่ะก็โทรเข้ามาเลย หรือว่าสิมาอยู่บ้านมาดูแลมาเบิ่งอยู่บ้านก็เชิญได้เลยค่ะ